สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดบทที่ 4 ในข้อที่ 2
มาเริ่มในโจทย์ข้อที่ 2 กันเลยค่ะ บริษัทจันทราก่อสร้างจำกัดมหาชน ได้รับงานก่อสร้างห้างสรรพสินค้าบัวลอยมูลค่าสัญญารวม 155 ล้านบาท โดยเรามีข้อมูลต้นทุนที่เกิดขึ้นจริง ต้นทุนที่คาดว่าจะจ่ายเพิ่ม และจำนวนเงินที่เรียกเก็บได้ตั้งแต่ปี 25x3 จนถึงปี 25x5 ซึ่งเป็นปีที่งานเสร็จสิ้นค่ะ สิ่งที่เราต้องทำคือ คำนวณระดับความก้าวหน้า รายได้ กำไร และบันทึกบัญชี ต่อไปจะเป็นการคำนวณระดับความก้าวหน้านะคะ ในขั้นตอนแรกเราจะวัดระดับความก้าวหน้าของงานด้วยวิธีปัจจัยนำเข้าค่ะ โดยเทียบต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงกับต้นทุนทั้งหมดที่คาดว่าจะใช้ ปีที่ 1 เป็นปี 25x3 งานก้าวหน้าไป 24.05% ปีที่ 2 เป็นปี 25x4 งานก้าวหน้าสะสมเพิ่มขึ้นเป็น 80.52% ปีที่ 3 เป็นปี 25x5 งานเสร็จสมบูรณ์ 100%ต่อไปจะเป็นการคำนวณรายได้ที่รับรู้ในแต่ละปี เมื่อเราทราบความก้าวหน้าแล้วก็นำมาคำนวณรายได้ที่ต้องรับรู้ในแต่ละงวดค่ะ ปี 25x3 รับรู้รายได้ 38.75 ล้านบาท ปี 25x4 รับรู้รายได้เพิ่มอีก 86.05 ล้านบาท คำนวณจากรายได้สะสม 124.81 หากปีก่อนหน้า ปี 25x5 รับรู้ส่วนที่เหลือคือ 30.19 ล้านบาท รวมเป็น 155 ล้านบาทตามสัญญาพอดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการสรุปกำไรขั้นต้นที่รับรู้ในแต่ละปีค่ะ ปี 25x3 มีกำไร 19.75 ล้านบาท ปี 25x4 มีกำไร 43.06 ล้านบาท ปี 25x5 มีกำไร 15.19 ล้านบาท รวมกำไรตลอดโครงการคือ 78 ล้านบาท จากต้นทุนรวมทั้งหมด 77 ล้านบาทค่ะ
4. บันทึกบัญชีที่เกี่ยวข้อง 25x3 หน่วยล้านบาท เดบิต งานระหว่างก่อสร้าง 19 ล้านบาท เครดิต วัตถุดิบค่าแรง ค่าใช้จ่ายต่างๆ 19 ล้านบาท เดบิต ลูกหนี้สัญญาก่อสร้าง 17 ล้านบาท สินทรัพย์ที่เกิดขึ้นจากสัญญา 21.75 ล้านบาท เครดิต ค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญา 38.75 ล้านบาท เป็นรายการต่อเนื่องของปี X3 เมื่อเราได้รับเงินสดจากผู้ว่าจ้าง 17 ล้านบาท เราจะบันทึกเดบิตเงินสดและเครดิตลูกหนี้ออก และที่สำคัญคือ รายการสุดท้ายคือการรับรู้รายได้และกำไรขั้นต้น ณ วันสิ้นงวด โดยเราจะรับรู้รายได้ 38.75 ล้านบาท และบันทึกกำไรขั้นต้น 19.75 ล้านบาท เพิ่มเข้าไปในบัญชีงานระหว่างก่อสร้างค่ะ เราเข้าสู่ปี 25x4 ในปีนี้ต้นทุนเกิดขึ้นจริง 43 ล้านบาท เราจะบันทึกโดย โอนเข้าบัญชีงานระหว่างก่อสร้าง และในระหว่างปีเราได้มีการส่งบิลเรียกเก็บตามสัญญาเพิ่มอีก 52 ล้านบาท ซึ่งเราบันทึกเข้าบัญชีลูกหนี้สัญญาก่อสร้าง คู่กับค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญาค่ะ แสดงรายการรับชำระเงินในปี 25x4 จำนวน 52 ล้านบาท และรายการปรับปรุง ณ วันสิ้นงวด โดยเราจะรับรู้รายได้ค่าก่อสร้างสำหรับปีนี้จำนวน 86.06 ล้านบาท หักต้นทุน 43 ล้านบาท ทำให้เราต้องบันทึกกำไรขั้นต้นสะสมเพิ่มขึ้นอีก 43.06 ล้านบาท ในบัญชีงานระหว่างก่อสร้างค่ะ
การบันทึกต้นทุนและการเรียกเก็บปี 25x5 เป็นปีสุดท้ายของโครงการ เราจะบันทึกต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงงวดสุดท้ายคือ 15 ล้านบาท และมีการส่งบิลเรียกเก็บเงินงวดสุดท้ายอีก 86 ล้านบาท เพื่อให้ยอดรวมที่เรียกเก็บจากลูกค้าครบ 155 ล้านบาท ตามมูลค่าที่ตกลงไว้ในสัญญา รายการรับเงินและรับรู้รายได้ปี 25x5 เราบันทึกการรับเงินสด 86 ล้านบาทที่เรียกเก็บไป และทำการรับรู้รายได้ค่าก่อสร้างงวดสุดท้ายจำนวน 30.20 ล้านบาท พร้อมรับรู้กำไรขั้นต้นในปีนี้อีก 15.19 ล้านบาทค่ะ การปิดบัญชีเมื่อโครงการเสร็จสมบูรณ์ เมื่อโครงการเสร็จสิ้นและส่งมอบงานแล้ว เราต้องทำการโอนปิดบัญชีที่มีความสัมพันธ์กันคือ บัญชีก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญา และบัญชีงานก่อสร้าง ออกจากสมุดบัญชีด้วยยอดรวมทั้งสิ้น 155 ล้านบาท เป็นอันจบกระบวนการทางบัญชีของโครงการนี้ค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ